อ้าวยายมาเจอแมวอีกแล้วจ้า น่ารักจังเลย นอนสบายเลย เอาไปแล้วไปแล้ว อ๋อ ไปไหนคะ ไปไหนคะ วิ่งไปแล้ว อ๋อ จะ จะกินนกเหรอคะ <laughs> จ้อง จ้องนกใหญ่เลย จ้องนกใหญ่เลย เอา จ้องนกใหญ่เลยทีนี้ นกสาม สามตัว แมวหนึ่ง จ้องมันจะตะครุบเลย คิดว่าเป็นหนูเหรอคะ คิดว่าเป็นหนูเหรอคะ น้องแมว จ้องนกใหญ่เลย <laughs> จ้องนกใหญ่เลย มันมารอกินอาหารค่ะ น่าจะรอมารอกินอาหารเหมือนมีเคยมีคนเอาอาหารมาไว้ตรงนี้ พอมีคนมาเนี่ย ก็จะวิ่งมาค่ะ น่ารักมากเลย เนี่ย นกก็เหมือนกัน นกก็เหมือนว่ามาแล้วจะได้กินอาหารก็มาใหญ่เลย เนี่ย แมวก็เหมือนกัน มารอกินอาหาร แมวกับนกก็ จ้องมองกันอยู่ค่ะ ว่าเมื่อไหร่เนาะ คนจะเอาอาหารมาให้กิน อืม เดี๋ยวยายไปซื้ออาหารมา ให้แมวกินดีกว่า อ้าว ตกใจกันซะงั้น อืม นะ มารอกินอาหารเนี่ย อืม แต่บางที่เขาก็ เขาก็ไม่ให้เอาอาหารให้นะคะ เพราะว่าถ้า ถ้าแมวนี่นะ ถ้าให้อาหารแล้วมันก็จะมาประจำเลยทีเนี้ย มันก็จะอาศัยอยู่ประจำแล้วก็จะขี้จะเยี่ยวก็จะเหม็น <laughs> ที่ทำงาน ที่ทำงานแฟนยายเหมือนกัน แมวก็จะเยอะมากเลยทีนี้ เจ้าของ เจ้าของเขาก็จะพยายามไม่ให้เลี้ยง ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้ให้อาหารนะ เพราะมันจะมาตลอด แต่ว่าก็สงสารมันเนาะ ก็เหมือนคนนี่แหละเนาะ เวลาหิวเนาะ มันก็ต้องอยากกินเนาะ อืม คนใจบุญก็เอาอาหารให้ แต่พออาหารให้แล้วมันก็จะ มันก็จะมาตลอดเลยทีนี้ ก็จะเยอะ แมวก็จะเยอะมากเลยจ้ะ อืม พอมาแล้วมันก็จะออกลูกออกหลานอย่างเงี้ย อืม น่าสงสารนะบางทีแมว แมวจรจัดอย่างเงี้ยเนาะ ก็น่าสงสาร อืม เนี่ย นอนรอกินอาหาร น่ารักมากเลย อืม อืม ไปแล้ว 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 เดินโชว์เลย <laughs> เดินโชว์เลย <laughs> รอกินอาหาร นี่ นกก็จะมารอเหมือนกัน มันเคยได้กินอาหาร เพราะว่าตรงนี้มันจะมีคนเอาอาหารมาให้ อืม มันก็จะมารอ เอาอาหาร แต่ส่วนมากอะที่เป็นที่คอนโดอะไรอย่างเงี้ย ที่คอนโดที่ไหนที่เจ้าของเขาก็จะไม่ให้เพราะมันจะ เปื้อนมันจะเหม็นของเขาใช่ไหม แล้วคนเขาจะเอามาให้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นที่ที่ ที่มมหาลัยทำมหาลัย ศรีนครินทรวิโรฒจะมีน้ำด้วยค่ะเนี่ยมีอาหารอ๋อมีอาหารนี่ไงมีอาหารเม็ด อืมนกก็จะมากินอืม นกกับแมวกับอะไรก็กินด้วยกันได้ค่ะนะ มากินอาหารมีคนใจบุญเอามา มาวางให้กินอืมดีมาก เนี่ยแถวนี้นะก็จะเป็นที่ให้อาหาร มีน้ำด้วยอย่างเงี้ยเอาน้ำมาให้ เจ้าแมว แมวเหมียว แมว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 ทำไมไม่กินล่ะลูก หนูอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอคะ เนี่ย นกยังกินเลย นกยังกินอาหารแมวเลย อืม กินเลยจ้ะกินเลยลูกกินเลยมาเยอะเลยทีนี้ เห็นคนมานึกว่าเอาอาหารมาให้ ที่แท้ยายก๊อกมาถ่ายรูปหนูนี่เอง ไม่เอาอาหารมาให้เลยถ่ายรูปอย่างเดียวเดี๋ยว เดี๋ยววันหลังนะวันหลังยายจะเอาอาหารมาให้นะ นี่ไงอาหารก็ยังอยู่กินสิคะลูก อาหารยังอยู่เลย อ่ะ เดี๋ยวก็มากินนะนะเยอะมาก เดี๋ยวก็มากินนะ เห็นคนมา ถอยออกมาก็มากินเริ่มมากินละ อืม แมวกัน นั่ง นั่ง มองมองอยู่ว่า เออนกนกจะมากินหมดหรือเปล่าเนาะ มากินอาหารกูหมดหรือเปล่าเนาะนั่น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 จ้องแล้วจ้องแล้วจะไปแล้วจะไปหานกแล้ว หวงหวงคล้ายๆหวงอาหาร <laughs> กลัวเขามากินอาหารตัวเองหมด แบ่งแบ่งกันนะคะ แบ่งกันกินค่ะนั่นไงกินแล้ว อืม นั่นไง ที่จริงมันเป็นอาหารของแมวนะคะนกก็มากินได้ ส่วนมากนกมาเยอะกว่านั่นไง นกเยอะกว่าแมวแมว ได้แต่มอง <laughs> แมวได้แต่มองไม่กล้าลงไป ไม่กล้าลงไปว่านกเยอะ <laughs> นกเยอะเออ นกกินหมดแล้วแมวก็ได้แต่มอง แมวกันโอ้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  โอ้ ไปไล่เขาซะแล้วไปไล่เขาซะแล้วไม่ให้เขากิน ดูดิหวง หวงกินแต่สู้เขาไม่ได้เพราะว่า นกเยอะกว่า <laughs> เอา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  อะไรอ่ะทีนี้อะไรอ่ะ อืม <chuckles> ดูดูดูแมวดูแมวหวงของกิน แมวหวงของกิน กลัวนกกิน <chuckles> แม่ไปแล้วแมวก็ แมวก็ทำแบบให้นกตื่นนะให้นกตกใจนกก็บินไปบินไปแล้วก็เข้ามาอีก แมวก็นั่งจ้อง อืมนั่งมอง น่ารักจริงๆเลย ฮะ ฮัลโหล จ๊ะเอ๋ นั่งมองเหรอจ๊ะ นั่งมองเหรอนั่งมองนกเหรอจ๊ะ อืม น่ารักจังเลยอ่ะ อืม นั่งมองนกกินอาหาร อ่ะนกก็ ตกใจ บินใหญ่เลยทีนี้ เนาะ เนาะเนาะเนาะ น่ารักจังเลยจ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย อืม จ้องอาหารตัวเองใหญ่เลย <chuckles> กลัวนกกลัวนกกินหมด <chuckles> น่าจะกินหมดนะนกเยอะ นั่นไง นกก็เยอะมาก มีน้ำด้วยมีอาหารด้วย อืมมีคนใจดีเอาน้ำมาให้กิน เอาอาหารมาให้กิน อาหารแมวนะจ๊ะที่จริงอะแต่นกกิน นกมาแย่งกินนกเยอะกว่าแมวค่ะ นกนกเยอะแต่แมวมีตัวเดียว กลัวขึ้นมานอนอยู่บน โต๊ะเลย <chuckles> ไม่กล้าลงไปกินน่าสงสารจังเลยอ่ะ ตกใจบินคนมาก็จะตกใจ ทีบินที จ๊ะเอ หิวไหมจ๊ะ หิวไหมลูก อืม นกมาแย่งกินอาหารหนูเหรอจ๊ะ แบ่งๆกันนะจ๊ะ แบ่งๆกันกินนะลูกนะ แบ่งกันกินจ้า อืม น่ารักจริงๆ อันนี้คือ ที่มหาลัย ศรีนครินทรวิโรฒนะคะอืมที่ยายมานั่งรอ เวลาเพื่อที่จะไปทำงานเพราะว่ายายจะเดินผ่านตรงนี้ทุกวัน ยายก็จะเห็นนกเห็น เห็นแมวกินอาหารทุกวัน วันนี้ก็เลยถ่ายมาฝาก เพื่อนๆนะจ๊ะ <laughs> น่ารักดีนะหมดแล้ว อ๋อนกมากินนกหิวอ่ะ กินหมดเลยอืม วันหลังเดี๋ยวยายหาอาหาร เม็ดมาให้ดีกว่า นะนะกินหมดแล้วไปแล้วนก แม่ไปแล้วบินไปแล้ว หนูก็หมดแล้วอาหารน่ะเดี๋ยวรอนะลูกนะ เดี๋ยววันหลังยายจะเอาเอา อาหารเม็ดมาฝากนะลูกนะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย ไปแล้วนกกินหมดแล้วก็ไปแล้วนู่นกินอาหาร กินอาหารแมวหมดแล้วก็ไปแล้ว <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ติดตามยายด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ